โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
อ้าวน้องยุ้ยก่อน
ละครนี้ต้องบอกว่าเป็นละครที่โด่งดังมากเมื่ออดีตก็คือมีมาแล้ว2ภาคภาคนี้เป็นภาคที่3เราเองก็เหมือนกับว่าได้กลับมารีเมคทำใหม่แล้วเรา3คนก็ได้มาโคจรเจอกันเรื่องแรกด้วย
อืม อืม
ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแต่ว่าก็ดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดให้สมกับที่ผ่านๆมาทำไว้ดีแล้วก็ไม่อยากทำให้คนดูผิดหวังด้วยค่ะ
ก็สำหรับผมแล้วผมว่าละครเรื่องนี้มันเป็นส่วนผสมที่มันสุดยอดของหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทหรือความสำเร็จที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันนี้กันตนาได้กลับมาทำใหม่แล้วก็ผมดูแล้วเพื่อนที่ร่วมแสดงน้องๆนี่แบบเรายังรู้สึกตื่นเต้นเลยที่จะได้เริ่มทำงานผมเชื่อว่าคนดูก็รอชมสุสานคนเป็นในเวอร์ชัน2013 อยู่
สำหรับจันค่ะก็เป็นการเปลี่ยน character เลยนะคะ เป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกครั้งสำคัญเลย เป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตการแสดงของจันนะคะ ตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา ก็เป็นการเปลี่ยน character ไม่ว่าจะเป็นการตัดผมหรือว่าทำสีผมนะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้รับบทนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นจุดหนึ่งในการแสดงที่ทำให้เราเหมือนเป็นบททดสอบที่เราต้องทำการบ้านเยอะขึ้นค่ะ ก็ดีใจที่พี่ตุ๊กตาทางกาญจนาแล้วก็ช่อง7แบบไว้วางใจแล้วก็คิดว่าเราทำได้
อืม
อืม
ไม่กดดันค่ะ เพราะว่าเท่าที่คุยกับพี่นุผู้กำกับก็คือเราจะมีการปรับให้สุสานคนเป็นภาคนี้เป็นยุค 2013 ค่ะ เป็นปัจจุบันไม่เหมือนกับภาคก่อนๆ มีสีสันมากขึ้น
ใช่ อือฮึ
มีความเรียว มีความจริงมากขึ้นค่ะ ก็ ในภาคนี้ของจันก็จะไม่กรี๊ดกร๊าดเหมือนภาคก่อน ก็จะมีความมิติของตัวละครมากขึ้น
อืม
ในเรื่องของความร้ายล่ะคะจันคนจะติดภาพจันอีกแนวหนึ่งแล้วเราต้องพลิกมาร้าย
จันถือว่าถ้าติดภาพก็แสดงว่าเราประสบความสำเร็จค่ะต้องยิ่งเราเล่นแล้วมีคนเกลียดค่ะ
อืม
แสดงว่าเล่นดี
ปาทุเรียนมาได้แต่ต้องปามาทั้งลูกนะคะ อย่ามาแต่เปลือก
<laughs>
หมายถึงว่าคนดูจะเชื่อไหมเพราะว่าอาจจะติดภาพจันเดิมที่เป็นสาวเรียบร้อยหรือสาวหวานหวานหรือแก่นๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่
อืม
จริงๆแล้วผมก็ อยากอยู่ในวงการบันเทิงด้วยการ เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทมากกว่าผมมีความสุขกับการที่ได้เปลี่ยนบทที่คนเซอร์ไพรส์และทำให้คนเชื่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับเช่นไปเล่นกระเทยคนก็เชื่อว่าเป็นกระเทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเล่นบทเจ้าชู้ <laughs> คนก็เชื่อมันก็มีความสุขกับการได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆครับครับ จริงๆก็ไม่ต้องทำอะไรมาก <laughs> ไม่ใช่หมายความว่าเป็นอยู่แล้วหมายความว่าเราก็แค่ก็คิดแบบตัวละครคิดแค่นั้นเองครับเราก็อยู่ในตัวบทบาทของตัวละครมันก็จะออกมาเองอะครับ
อืม
ในด้าน
ของยุ้ยก็จะหนักเรื่องผีแล้วก็เรื่องอารมณ์
อืม
ก็คือก็จะมีทั้งตอนที่เป็นคนรักกับคุณชีพก็คือชีวิตมีทั้งความสุขมีทั้งความผิดหวังเรื่องความรักตอนป่วยตอนตายตายแบบสวยแล้วก็ตายแบบน่ากลัวก็จะค่อนข้างหนักในเรื่องของการต้องเปลี่ยน
อืม
เป็นหน้าผีหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าต้องนอนในโลงศพด้วยได้เตรียมตัวยังไง
ต้องนอนในโลงศพด้วย
อืม
อันนี้ยังไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยกลัวเท่าไรเพราะว่ายุ้ยเองก็เคยนอนมาบ้างแล้วแล้วก็เคยเล่นละครผีเคยเล่นหนังผีมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ทุกวันนี้มีซ้อมนอนที่บ้านไหมฮะเอาโลงไปนอนไม่มีนะ
ไม่ถึงขนาดไม่ถึงขนาดนั้นยัง
ไม่จะดีเหรอคะ
<chuckles>
<laughs>
อืม
อืม
เรายัง
ก็อย่างที่บอกว่าเราจะทำความน่ากลัวให้มันดูสมจริงมากขึ้นอาจจะไม่ได้น่ากลัวเวอร์หรือว่าน่ากลัวจนแบบดูกันไม่ได้เพราะว่าบางคนจะแบบกลัวละครผีแล้วไม่อยากดูเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวขนาดนั้นเพราะอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีแต่ผีอย่างเดียวจริงๆแล้วมีหลากรสชาติมากไม่ว่าจะเป็นรักแล้วก็อยากให้นึกว่ามันไม่ได้ให้แค่ความบันเทิงเท่านั้นเรื่องนี้ให้ทั้งสาระแล้วก็ความน่าดูหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม อืม
สอนให้รู้ว่าเฮ้ยรักโลภโกรธหลงมันเป็นยังไงความสนุกสนานเป็นยังไงความน่ากลัวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ครับ
แต่ละคนได้มีโอกาสดูเวอร์ชั่นที่ผ่านมาบ้างไหมคะได้มีภาพจำในหัวหรืออะไรยังไงไหม
เคยดูยุ้ยเคยดูเวอร์ชันทั้ง2เวอร์ชันเลยค่ะอืมทั้ง2ภาค
อืม
เวอร์ชันพี่แก้วกับเวอร์ชันพี่สี่เหลี่ยม
เลย ใช่ค่ะ
อา
อืมอืม
จันเคยดูเวอร์ชั่นที่พี่เอเล่นเป็นรสสุคนค่ะ
อ
อ
ใช่
ื
ืม
ม
แต่ก็กลัวผีมากก็เลยแบบจำไม่ค่อยได้แล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ
ดูด้วยตาข้างเดียวด้วยป่ะ
จำได้ว่ากลัวมากค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
ต้องน่ากลัว
เตรียมรับเรื่องการเปรียบเทียบมาเพราะว่าสองเวอร์ชันที่ผ่านมานี่ประสบความสำเร็จหมดเลยแล้วพอมาถึงของเวอร์ชันพวกเรา
ก็สำหรับผมคิดว่าเป็นกำไรของผู้ชมช่อง7มากกว่านะครับเราไม่เคยมองเรื่องการเปรียบเทียบคือผมว่าแต่ละปีแต่ละเวอร์ชันก็มีการตีความใหม่
อืม อืม
แล้วผมเชื่อว่าเวอร์ชันนี้การตีความ จริงๆแล้วสิ่งที่อยากจะสื่อสารมากกว่าความน่ากลัวของคำว่าผีหรือว่า เท <coughs> คนิคเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วโดยบทบาทหรือว่าโดยการแสดงเราอยากจะทำให้คนเห็นว่าจริงๆแล้วคนน่ะน่ากลัวกว่าผี
อืมจริง
ครับ
ฝาก
น้องใครก่อนดีน้องจันก่อนไหม
ก็ จันก็ฝากให้เป็นกำลังใจให้รสสุคนด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยกันเชียร์แล้วก็ติดตามด้วยค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้จันจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
อืม
พี่เจมส์ก็จริงๆแล้วผมว่าจริงๆแล้วมันมีการรอคอยอยู่ของแฟนๆนะครับสำหรับสุสานคนเป็นนะครับ
อืม
ผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับเพราะว่าดูจากบทดูจาก นักแสดงหรือว่าดูจากทีมงานแล้วเนี่ย สุสานคนเป็นในเวอร์ชัน2013เนี่ยผมบอกเลยว่าทุกคนจะได้รับทั้งความสนุกและก็ได้รับคติ ได้รับวิธีคิดดีๆเยอะแยะมากมายเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับ
อืม ใช่ค่ะก็เหมือนกันค่ะอยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเพราะว่าเรามากลับมาเล่นละครรีเมคเนี่ยแน่นอนต้องโดนข้อเปรียบเทียบหรือว่าคำกล่าวต่างๆแน่นอนแต่พวกเราก็จะตั้งใจทำให้เต็มที่ไม่ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยแล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ
ขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว